สวัสดีเพื่อนชาว Gunnerขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับ มีข่าวการต่อสัญญาคอหลักของทีมครับผมนักเตะ ที่ถือว่าเป็นแกนหลักของทีม 3 รายครับผม ไม่ต้องสืบผมว่ามีใครกันบ้าง จากนั้นนะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้ครับ เราไปเริ่มที่เนื้อหาของข่าวเลยครับผมไม่ต้องให้ช้าเสียเวลามากมายครับผม เริ่มต้นที่สื่ออย่างทางเดอะไทม์ผมก็เป็นสื่อน้ำดีนะครับออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ผมเอดูกัสปาแล้วก็ริชาร์ดกาลิกนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการดึงนักเตะการต่อสัญญานักเตะนะครับผมตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักนะผมที่จะเสนอ สัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวนักเตะตัวสำคัญภายในทีม ไม่ว่าจะเป็นทางบูโยซาก้าแล้วก็ทางวิลเลียมซาลิบา แล้วก็มีการคาดหมายแล้วก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะจับ2นักเตะรายนี้เนี่ยต่อสัญญาก่อนจะจบฤดูกาลนี้ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับผมนักเตะทางวิลเลียมซาลิบาแล้วก็บูโยซาก้านั้นถือว่าเป็นตัวหลักของทีมครับ ก็อยู่กันไปยาวๆครับผม แล้วก็มีข่าวลือนะครับว่าในสัญญาฉบับใหม่ของทางบูโยซาก้านั้นน่าจะจบลงด้วยที่ค่าเหนื่อยประมาณ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับผมก็ถือว่าสูงมากๆครับอันนี้ก็ยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือครับผมเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขค่าเหนื่อยนะครับส่วนการต่อสัญญาการดำเนินการต่อสัญญาเนี่ยเกิดขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ในกระบวนการการพูดคุยเจรจากันอยู่ครับ อีกคนนึงครับผมก็คือทาง อารอนแรมสเดลครับอันนี้ก็เป็นสื่อเจ้าเดียวกันครับผมเดอะไทม์นะครับออกมาเปิดเผยว่า อารอนแรมสเดลครับผมจะได้รับรางวัล เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่หลังจากที่ตัวนักเตะนะครับโชว์ฟอร์มมาอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้เซฟเป็นว่าเล่นเลยนะครับก็คือสถิติที่อารอนแรมสเดลนะครับเก็บ clean sheet ในเกมนอกบ้าน 10 แมตช์นะครับซึ่งเขาก็มีการเปิดเผยว่าสัญญาฉบับใหม่นั้นจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเพราะว่าตอนนี้ผมทางอารอนแรมสเดลนะครับรับค่าเหนื่อยทาร์ซอนอยู่ที่ 60,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วค่าเหนื่อยที่จะจัดให้อารอนแรมสเดลเนี่ยสัญญาฉบับใหม่เนี่ยจะถือเป็นผู้รักษาประตูที่รับค่าเหนื่อยติด1 ใน 6 ของศึกพรีเมียร์ลีกครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงหรือว่าอาร์เซนอลนะครับผมเดินเกมเดินหมากได้ดีนะครับพยายามที่จะรักษานักเตะตัวหลักภายในทีมให้อยู่ทีมต่อไปนานๆผมเป็นนักเตะตัวหลักเป็นคอหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิลเลียมซาลิบาบูโยซาก้าอารอนแรมเซลหรือที่ต่อไปแล้วอย่างทางเอมิลสมิธโรแล้วก็กาเบรียลบาเตลลี่ด้วยครับ มันไปยาวๆครับผม จากนั้นครับผมเข้ามาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับก็เดอะไทม์เจ้าเดิมครับอ๋อเปิดเผยว่าอาร์เซนอลนะครับพยายามที่จะดึงนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่มีคุณภาพเข้ามาร่วมทีมแบบเกรดพรีเมียมนะครับรวมไปถึงมิดฟิลด์แล้วก็ตัวรุกอีกหนึ่งคนในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แต่อาร์เตต้าผมตอนนี้เนี่ยก็ต้องการที่จะพัฒนาในการที่จะทำให้ squad depth ของอาร์เซนอลนั้นดีขึ้นมากกว่าเดิม ท้ายสุดแล้วสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าจะสามารถดึงนักเตะคนไหนเข้ามาร่วมทีมได้หรือเปล่ามีเงินจะไปจ่ายไปซื้อนักเตะเหล่านั้นหรือเปล่า ก็ต้องดูที่ว่าอาร์เซนอลนั้นจะสามารถปล่อยนักเตะออกจากทีมไปได้มากน้อยขนาดไหนได้เงินเข้ามาขนาดไหน อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวานนะครับผมที่มีการเปิดเผยรายชื่อคร่าวๆนะครับอาร์เซนอลหวังว่าจะซื้อนักเตะหลายคนเหลือเกินนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะเป็นทางดีแคนไลท์โมเสสไคเซโด รวมไปถึงมูซาเดียบี้ด้วยนะครับคือเยอะเหลือเกินครับมูลค่าค่าตัวรวมกันเนี่ยแตะ200ล้านปอนด์ครับ ซึ่งนักเตะคนหนึ่งครับผมที่อาร์เซนอลเคยให้ความสนใจก็คือทางลาเวียครับโรเมโอลาเวียนะครับทางฟาบิโซโน่ครับผมนักข่าว ความแม่นยำระดับสูงครับอ๋อเปิดเผยว่าตอนนี้ผมอาร์เซนอลเริ่มมีคู่แข่งแล้วนะครับ ก็คือทางเชลซีและอาร์เซนอลตอนนี้พยายามติดตามดูฟอร์มนักเตะอย่างทางโรเมโอลาเวียมาอย่างยาวนานอยากจะดึงเข้ามาร่วมทีมจริงๆเพราะนักเตะนั้นโชว์ฟอร์มมาอย่างโดดเด่นเหลือเกินกับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้ก็ในช่วงที่จะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นเช่นเดียวกันมีทีมอย่างทางแมนซิตี้ผมที่เป็นต้นสังกัดเก่าของตัวนักเตะก็อยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมเช่นเดียวกันแล้วก็มีการใส่ออปชั่นซื้อนักเตะนะครับผมประมาณ40ล้านปอนด์ เป็นเงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นในปี 2024 ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ผมนักเตะก็เนื้อหอมมากๆแล้วอาร์เซนอลเชลซีรวมไปถึงแมนซิตี้นั้นอาจจะขยับเข้าหานักเตะอย่างทางลาเวียในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะมิดฟิลด์ตัวรับดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงอีกคนหนึ่งจากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันครับดูนะว่าอาร์เซนอลจะสนใครเพราะข่าวที่อาร์เซนอลนั้นสนใจที่จะคว้านักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับเนี่ยเยอะเหลือเกินครับหลายชื่อเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นทางดีแคนไลท์นี่คือเต็งหนึ่งใช่ไหมครับเต็งสองรองลงมาเนี่ยก็คือมอเสสไคเซโดและรายล่าสุดก็คือทาง โรเมโอลาเวียครับ ต่อมาผมก็เป็นข่าวเชื่อมโยงจากเมื่อวานนะครับว่าตัวนักเตะอย่างทางราฟินญ่านั้นอาจจะโดนทางบาร์เซโลนาปล่อยจากทีมไปเพราะเป็นการรักษากฎ Financial Fair Play อยากจะได้เงินมาหมุนภายในสโมสร แล้วก็มีทีมอย่างอาร์เซนอลอยากจะดึงตัวราฟินญ่าเข้ามาร่วมทีมแต่ตอนนี้ผมข่าวล่าสุดนะฮะราฟินญ่าออกมาตอบโต้ประเด็นดังกล่าวครับว่าการที่เขาเนี่ยจะโดนบาร์เซโลนาปล่อยจากทีมไปขายจากทีมไปเพื่อทำเงินเนี่ยไม่ใช่ความจริงครับ ราฟินญ่าออกพูดถึงประเด็นตรงนี้ว่าใครก็ตามที่แชร์ข่าวนี้ออกไปเนี่ยข้อมูลต่างๆเนี่ยมันได้เป็นความจริงเลยแล้วพวกคุณก็ไม่มีความเป็นมืออาชีพ นี่ก็คือคำพูดที่ทางราฟินญ่าออกมาตอบโต้สื่อต่างๆผมที่บอกว่าบาร์เซโลนาไฟเขียวแล้วใครอยากได้ก็จ่ายมาค่าตัวประมาณ 60-70 ล้านปอนด์ก็สามารถดึงราฟินญ่าไปร่วมทีมได้ ตรงนี้น่าจะปิดประตูการย้ายทีมนะครับเพราะตัวนักเตะไม่อยากย้ายด้วยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผมสถานการณ์ของทางราฟินญ่าเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลในตำแหน่งตัวรุกเนี่ยก็มีข่าวทางราฟินญ่ารวมไปถึงมุซาดิยาบี้ด้วยครับแพงเหมือนกันครับทั้งสองคนเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ครับ 10-70 ล้านปอนด์สามารถแตะไปถึงได้ผมหากทีมไหนอยากดึงตัวนักเตะ2คนนี้เข้ามาร่วมทีมครับ และทั้งหมดเป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับทางเพื่อนชอบที่หาของคลิปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์ต่อไปครับผม